สวัสดีครับผม มาเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ มาให้กำลังใจเขาซื่อ มาแล้ว <laughs> ให้ใจพี่ต้น
หาแนวแก้ แก้เมื่อยเนาะ จวดจวดมื้อนี้
เกี่ยวข้าวว่าซั่น
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
เมื่อย
แดดฮ้อนแฮงมื้อนี้ ต่ำกว่า 200 สอบ
พู้นเขาขนอยู่พู้นด้วยเนาะ
เออ
<laughs> ว่ามาเฮ็ดหยัง
แก้
นั่งแก้เรา
แผนกบงการ
นั่งถ่าอย่างเดียวนี่ นั่งถ่าเอิ้นรถ รถซื้อ
รถซื้อข้าว
ย่างมาไอ้หน้านี่